ขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระอาจารย์ พระชาลีวังสะทโร โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ กราบ
เจริญพรทุกท่านนะครับ บูชาพระพร้อมกันเลยนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ หันธรรมยังพุทธสาภะคะวะโต บุปภาคณมการังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ก็ก่อนที่เราจะ มาเอาบุญใหญ่กันนะครับโดยการ กล่าวคำถวายรัตนบุปผาเพื่อบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ เราจะได้มา หลับตาทำสมาธิ มากลั่นใจใสๆนะครับเตรียมภาชนะใจของเราให้พร้อมรองรับบุญใหญ่กันนะครับ ก็ให้ทุกท่านหลับตาสบายๆทำใจสบายๆ การสร้างบารมีนะครับ ถ้าเรามีต้นทุนที่ดี มีความพร้อมมีความสมบูรณ์ เราก็จะสร้างบารมีได้ง่าย มีความสุข เพราะมี ความพร้อม มีเหลือเฟือ ในการสร้างบารมี ซึ่งเราจะ ทำให้เรามีต้นทุนมีความพร้อมที่ดีได้ เราก็ต้องรู้จักสั่งสมบุญกับเนื้อนาบุญนั่นเอง เพราะแม้เราทำบุญเยอะ แต่ไม่ถูกเนื้อนาบุญ ผลที่ได้ก็น้อย แต่ถ้าเราทำกับเนื้อนาบุญ คือพระรัตนตรัย อานิสงส์ก็มากมายมหาศาล และเนื้อนาบุญที่สำคัญ ที่สุดอย่างหนึ่งก็คือ พระมหาธรรมกายเจดีย์ เจดีย์แห่งพระรัตนตรัย ประดิษฐานพระธรรมกายหนึ่งล้านพระองค์เป็นอย่างน้อย ฉะนั้นเนี่ยการที่เรามาเตรียมความพร้อมเตรียมใจเพื่อบูชา พระมหาธรรมกายเจดีย์ อานิสงส์เป็นฟ้าครอบทีเดียว ฉะนั้นให้เรานึกถึงบุญที่เราจะได้ ด้วยความปลื้ม บุญที่เราร่วมในวันนี้ คือดอกไม้ของหอม เครื่องสักการะบูชา รัตนบุปผา ดอกไม้แก้ว ดอกไม้หลากสี เราก็สามารถทำความรู้สึกว่าเรามาบูชาด้วยตัวของเราเอง เหมือนที่ ครั้งเรามาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ที่วัด มาเวียนพระทักษิณมาบูชาด้วยดอกไม้ของหอมเป็นต้น เมื่อเราหลับตาทำสมาธิเนี่ยเราสามารถส่งใจ เหมือนเรามาบูชาด้วยตัวเองได้เลยนะ ก็ให้ทำใจใสๆนึกถึงภาพดอกไม้ ภาพเจดีย์ ที่เราได้มีส่วนร่วมบุญ ร่วมปัจจัยได้ส่งใจไปบูชา อานิสงส์นี้จะทำให้เรามีผิวพรรณวรรณะผ่องใสงดงาม เป็นที่ต้องตาต้องใจ มีหน้าตาอ่อนกว่าวัย สดใสตลอดเวลาดูเบิกบานแจ่มใสตลอดเวลา เหมือนดอกไม้ ที่เบ่งบานทั้งกลางวันทั้งกลางคืน ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่เราน้อมบูชา ตลอดปีและตลอดไป สายบุญนี้ก็จะมาเชื่อมกับรูปสมบัติของเราตลอดเวลา ทุกครั้งที่เรานึกถึงบุญนี้เราก็จะปลื้มใจ ว่าเราได้ทำบุญเกี่ยวกับรูปสมบัติทุกวันเลย แล้วเราก็จะเป็นผู้ที่มีกลิ่นหอม ฟุ้งขจรกระจายด้วยกลิ่นศีลกลิ่นธรรม กลิ่นของผู้มีบุญ จะไปที่ไหนก็เป็นที่รักเคารพนับถือเกรงใจ ของมนุษย์เทวดา เสมือนที่ ทั้ง โยมทั้งพระทั้งเทวดาเนี่ยเวลามาบูชาเจดีย์ มาเห็นพระเจดีย์ก็เห็นดอกไม้ เกิดความแช่มชื่นเบิกบานใจ เราก็จะได้อานิสงส์เช่นนั้น และบุญที่เราได้มากล่าวคำถวายด้วยความเลื่อมใสด้วยความตั้งใจ เราจะเป็นผู้ที่มีเสียงไพเราะ มีวาจาศักดิ์สิทธิ์วาจาสุภาษิต มีอานุภาพ คำพูดเราจะน่าเชื่อถือ เป็นที่เกรงใจ เป็นที่เคารพ ทุกที่ไป และบุญจากการบูชา เนื้อนาบุญคือพระมหาธรรมกายเจดีย์ เราจะมีความสมบูรณ์พร้อมไปด้วย ทรัพย์สมบัติโลกียทรัพย์และอริยทรัพย์ ได้เกิดในตระกูลสูง ตระกูลสัมมาทิฏฐิ ตระกูลมหาเศรษฐี แวดล้อมไปด้วยกัลยาณมิตร ที่มีสัมมาทิฏฐิ เช่นเดียวกัน เพราะว่าเราบูชาด้วยความเคารพ เหนือเสียงกล้าว มีความศรัทธา ในพระรัตนตรัย นี่เป็นอานิสงส์โดยย่อนะจากการบูชา ในวันนี้และทุกๆวัน และอานิสงส์นี้มากมายมหาศาลหลายฟ้าครอบทีเดียว ส่งผลไปทุกภพทุกชาติ ฉะนั้นให้เรารักษาใจใสๆนะ ทำใจปลื้มๆว่าเรามาเอาบุญใหญ่กัน แล้วก็ทำใจสบายๆ เมื่อกายวาจาใจของเราใสสะอาดบริสุทธิ์ดีแล้ว ลำดับต่อไปก็ขอเรียนเชิญพิธีกร ดำเนินรายการต่อไป
ลำดับต่อไป จะเป็นพิธีกล่าวคำถวายรัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ สำหรับผู้แทนนำกล่าวถวาย ในวันนี้คือ กัลยาณมิตรนภา วรรณพิรุณ เรียนเชิญค่ะ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพภาคณมการังกะโรมะเส นะโมตัสสะภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะ
อะ ระหะโต
สัมมา
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะ โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
รัตนบุปผานิ
รัตนบุปผานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
รัตนปุปผานิ
รัตนบุปผานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
รัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์
รัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
รัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์
รัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สา ก็ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับกับท่านประธานนำกล่าวนะครับ กัลยาณมิตรนภานะครับแล้วก็ ผู้มีบุญทุกท่านเลยที่มาร่วมกันเอาบุญใหญ่ทุกๆวันแบบนี้นะครับ ก็เหมือนที่หลวงพี่ได้นำนั่งไปแล้วนะครับว่าบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ครั้งหนึ่งเนี่ยได้บุญโอ้โหมากมายมหาศาล เป็นฟ้าครอบเลยทีเดียวนะครับ นี่คือการสร้างบารมีอย่างชาญฉลาดนะครับเพราะว่า เราก็ต้อง สร้างต้นทุนให้ดีใช่ไหมครับในชาติต่อไปเราจะได้มีบุญเยอะๆเกิดมามีความพร้อมเลยตลอดเวลาตั้งแต่แรกเกิดจนถึงหมดอายุไขนะครับเพราะว่าเรามีความพร้อมตลอดเวลา แล้วก็จะทำให้เรามีผิวพรรณงดงามขึ้นเรื่อยๆนะครับบูชาครั้งหนึ่งผิวเราก็สว่างขึ้นเรื่อยๆ <laughs> นะครับแล้วก็รวยทั้งสมบัติด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติครบถ้วนทุกประการเลยเพราะว่า พระมหาธรรมกายเจดีย์เนี่ยเป็นแหล่งรวม ทรัพย์ทั้งหลายทั้งโลกิยทรัพย์และอริยทรัพย์เลยนะครับ ก็หลวงพี่นะครับในฐานะตัวแทนคณะสงฆ์ที่มารับคำกล่าวถวายในวันนี้ ก็ขออาราธนาบารมีธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายพระอรหันตเจ้าทั้งปวง บารมีธรรมของมหาปูชนียาจารย์ อันมีพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายเป็นต้นเป็นประธาน และอำนาจบุญบารมีที่ทุกท่านได้มาร่วมกันกล่าวคำถวายรัตนบุปผาเพื่อบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ ขออำนาจบุญบารมีทั้งหลายเหล่านี้จงประมวลรวมกันเข้า ให้เป็นตบะเดชะพลวะปัจจัย ส่งผลดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองปกป้องและรักษา ให้ท่านผู้มีบุญทุกท่านเป็นผู้ที่ปราศจากเสียซึ่งสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย อุปทวันตรายใดๆอย่าได้มาพ้องพานให้มีความสุขความเจริญยิ่งยืนนานในร่มเงาบวรของพระพุทธศาสนา ให้มีความสมบูรณ์พร้อมไปด้วยที่สุดแห่งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติบริวารสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพานและวิชาธรรมกาย เมื่อถึงคราวเจริญสมาธิภาวนา ก็ให้มีดวงตาเห็นธรรม ให้รู้แจ้งแตกฉานในวิชาธรรมกายไปสุดรู้สุดญาณที่หลวงปู่หลวงพ่อยังได้บรรลุ อย่างถูกต้องร่องรอยตรงไปตามความเป็นจริงทุกประการ ความปรารถนาใดๆที่เป็นสิ่งที่ดีเป็นกุศลเป็นไปเพื่อการสร้างบารมี ขอความปรารถนานั้นๆจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ และด้วยอานุภาพแห่งพระมหาธรรมกายเจดีย์จงทุกท่านทุกประการเทอญ ก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ แล้วก็ถ้าสะดวกก็ร่วมส่งใจเป็นพระทักษิณกับส่วนกลางได้นะครับ บูชาพระพร้อมกันเลยนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
พุทโธเมนะ
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามาสามิ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
ขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระอาจารย์ พระชาลีวังสะทโร โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ กราบ
ขอให้ทุกท่านได้บุญเยอะๆ ให้ได้ที่สุดแห่งความดี ที่สุดแห่งบุญบารมี ที่สุดแห่งความบริสุทธิ์ในทุกสิ่งทุกประการเทอญ